คุณสุจะสัมภาษณ์คนที่ขายเลยนะคะเป็นอาเฮียนะคะ วันนี้เฮียท่านอยู่เองแล้วก็ตั้งแต่เอาน้ำจิ้มหมูกระทะของเพชรลำพูมาขายนี่ขายหมดไหมลูกค้าตอบรับเป็นยังไงบ้างนะคะ เชิญเฮียค่ะ
จิ้มเนาะน้ำจิ้มเพชรลำพูผมลงไป สองเที่ยวแล้วเนาะ
สาม
หรือสามเที่ยวแล้วเนาะ
ร้อยห้าสิบโลแล้วค่ะ
เที่ยวละร้อยห้าสิบโลแล้ว
ค่ะ
ก็ ก็ลูกค้าก็ตอบรับดีแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ลูกค้าก็เรียกร้องมาเรื่อยๆ
ค่ะเอ่อร้านเปิดกี่โมงคะ
ครับ ร้านแตงโมพานิคอลอนครับเปิดตั้งแต่ตีสามเลยนะครับตีสามปิดห้าโมงเย็นนะครับ
ตีสามปิดห้าโมงเย็น มีวันหยุดไหมคะ
วันหยุดคือวันอาทิตย์นะครับปิดครึ่งวัน
วันหยุดสำหรับคุณลูกค้านะคะที่เดินทางมาตลาดตอนเช้าเลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ตีสามนะคะ แล้วก็ปิดห้าโมงเย็นนะคะสำหรับวันอาทิตย์จะเปิดแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการอยากจะได้น้ำจิ้มหมูกระทะเพชรลำพูไปขายนะคะ เอาไปจำหน่ายเอาไปสร้างกำไรที่ร้านของท่านบอกไว้เลยว่าตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ร้านไหนก็ขายดีนะคะ ด้วยด้วยคุณภาพและด้วยประสบการณ์อันยาวนานจากเพชรลำพูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเฮียค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ